ราคาข้าวเนี่ยมันขึ้นอยู่กับปริมาณความชื้น
ขอบคุณท่านรัฐมนตรีสำหรับคำตอบนะครับ ซึ่งคำตอบเหล่านี้ก็ตอบเหมือนข้าราชการที่ได้ไปชี้แจงกับพี่น้องชาวนานะครับ เขาฟังไปก็น้ำตาไหลไป
ผมไม่อยากให้ท่านพูดประชดประชันเนี่ยว่าผมพูดเหมือนข้าราชการประจำเงินส่วนต่างวันที่9ที่10เนี่ยเกษตรกรดีใจมากที่ได้เงินส่วนต่างผมมีภาพเยอะเลยครับท่านประธานที่เคารพ กระผมจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ขออนุญาตตอบคำถามท่านสสปฏิพัฒน์นะครับ ก่อนอื่นต้องขอบคุณที่กรุณาถาม จะได้มีโอกาสชี้แจงต่อสภาผู้แทนซึ่งถือเป็นตัวแทนพี่น้องประชาชนทั้งประเทศ ความจริง ที่ท่านเริ่มต้นด้วยการบอกว่าผมไม่มาตอบกระทู้หลายครั้งเนี่ยไม่เป็นความจริงเลยนะครับ ผมมาตอบทุกครั้งนะฮะยกเว้นพฤหัสที่แล้ว ซึ่งตั้งกระทู้ถามสดขณะที่ผมต้องประชุมคณะรัฐมนตรี เป็นกรณีพิเศษ เพราะท่านนายกเลื่อนมา แล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ย นโยบายหรือโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวที่ท่านพูดถึงอยู่เนี่ย เข้าครม.ผมจำเป็นต้องชี้แจง ก็เลยไม่สามารถมาตอบกระทู้ได้แต่ได้บอกไว้แล้วว่าถ้าสัปดาห์นี้ท่านจะถามเนี่ยผมยินดีมาตอบ แล้วก็ ในอดีตที่ผ่านมาท่านประธานคงจำได้ แม้มาตอบ3กระทู้ในวันเดียวกันผมก็ยินดีมาตอบแล้วก็ได้ตอบไปแล้วเพราะฉะนั้นเรื่องไม่มาตอบกระทู้นี่ขอความกรุณาได้เกิดความเข้าใจด้วยนะครับ ประเด็นที่สองก็คือถ้าท่านบอกว่า เรื่องข้าวไม่จำเป็นต้องพูดถึงความชื้นเนี่ยเดี๋ยวจะเกิดความเข้าใจผิด เพราะราคาข้าวเนี่ยมันขึ้นอยู่กับปริมาณความชื้นซึ่งอันนี้เป็นมาตรฐานทั่วไป ถ้าเราไม่พูดถึงความชื้นเนี่ยสุดท้าย ผล จะกลายเป็นว่า เกษตรกรจะผลิตข้าวมีความชื้นเท่าไหร่ ชื้นมากชื้นน้อยชื้นมากก็คือ มีน้ำผสมอยู่ด้วยถ้าชื้นหนักเนี่ยก็มีน้ำอยู่มากแล้วก็เอาไปขายราคาเดียวกับข้าวแห้งได้ซึ่งความชื้นต่ำเนี่ยมาตรฐานมันก็จะไม่มี และสุดท้ายก็จะเป็นการที่จะ ทำให้เกษตรกรอาจหันไปทำข้าวที่มีคุณภาพแตกต่างกันซึ่งรัฐบาลไม่ประสงค์จะให้เป็นอย่างนั้นแล้วก็ผมเชื่อว่าท่านสสก็คงไม่ประสงค์จะเห็นอย่างนั้นเพราะนั้นการพูดถึงความชื้นเนี่ยเป็นเรื่องที่มีความจำเป็นอย่างยิ่ง และการที่จะมาพูดเรื่องราคาณความชื้นหนึ่งกับราคาข้าวแห้งที่ความชื้นมาตรฐานเนี่ยเอามาเทียบกันก็เทียบไม่ได้ อันนี้ก็คือเบื้องต้นที่ขออนุญาตทำความเข้าใจความชื้นมาตรฐานของข้าวเนี่ยอยู่ที่ความชื้นไม่เกิน 15% ซึ่ง ถ้าเราเอาตัวเลขความชื้นมาตรฐาน 15% มาใช้เนี่ยอันนั้นจะเป็นมาตรฐานที่เป็นที่ยอมรับกัน โดยเฉพาะในมาตรฐานที่จะนำมาคิดคำนวณการช่วยเหลือเกษตรกร แต่ถ้าเราไม่เอาตรงนั้นมาเอาข้าวแห้งข้าวเปียกมาพูดเนี่ยราคามันก็จะต้องต่ำกว่าเพราะมันมีน้ำผสมอยู่ด้วยมีความชื้นผสมอยู่ด้วย ยกตัวอย่างเช่นถ้าวันนี้ท่านบอกว่าราคา ข้าว ตกแค่ 5,000 กว่า 6,000 อันนี้คือความชื้น 30% ที่เราพูดกันคือข้าวเปียกนะครับผมไม่ตำหนิเกษตรกรนะครับเพราะช่วงนี้น้ำท่วมฝนตก เกี่ยวปั๊บขายเลยเพราะฉะนั้น แน่นอนว่าข้าวมันก็บวกน้ำบวกความชื้นบวกสิ่งเจือปนมาบ้างแต่ว่าอันนั้นเมื่อเทียบเป็นราคาความชื้นมาตรฐานคือไม่เกิน 15% เช่นถ้าสมมุติว่าราคาข้าวเปียก 6,000 เนี่ยราคาข้าวแห้งมาตรฐานเนี่ยไป 7,700 ครับ เพราะฉะนั้นถ้าบอกว่าวันนี้ขายได้ที่ความชื้น 30% 6,000 ก็แปลว่าราคามาตรฐานคือราคาข้าวอยู่ที่ 7,700 บาทอันนี้เป็นตารางมาตรฐานที่มีการคิดคำนวณมาชัดเจนเพราะนั้นเบื้องต้นขอทำความเข้าใจตรงนี้ก่อนนะครับ ประเด็นต่อมา ในเรื่องของ เงินที่ท่านถามผมเมื่อสักครู่ว่างวดนี้เนี่ยจะได้เมื่อไหร่และงวดต่อไปจะได้เมื่อไหร่ก็ขออนุญาตเรียนว่า ประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวมีทั้งหมด33งวด ตั้งแต่งวดที่1เนี่ยไปงวดที่2ก็สัปดาห์ละ1งวด1งวด1งวดไปทุกสัปดาห์ และการที่จะคำนวณว่า รายได้ที่ประกันเช่นข้าวเปลือกเจ้า 10,000 บาท การที่จะคำนวณว่าราคา ตลาด ซึ่งเกิดจากค่าเฉลี่ยที่เขามีสูตรคำนวณชัดเจนณความชื้น 15% นะครับคือข้าวแห้งนะครับถ้าสมมุติว่าข้าวแห้งราคา 7,500 เราประกัน 10,000 ส่วนต่างมันก็ 2,500 เกษตรกรก็จะมีรายได้จากการขายข้าวแห้ง 7,500 บวกกับส่วนต่าง 2,500 รวมแล้วก็เป็น1บาท 10,000 บาทตามรายได้ที่ได้ไปประกันไว้ ทีนี้ งวดที่1ได้จ่ายไปแล้วครับ จาก33งวดคือเมื่อวันที่9งวดที่2ก็จ่ายไปแล้ว ณวันที่ 10นะครับซึ่ง2งวดนี้ก็จ่ายไปแล้วประมาณ 13,000 ล้านบาทผมเอาตัวเลขกลมๆนะครับเพราะมันจะมีเศษอะไรนะทำให้สับสนเข้าใจยากก็ประมาณ 13,000 ทีนี้งวดต่อไปเป็นงวดที่3ก็บวกไปอีก1สัปดาห์งวดที่4ก็บวกไป1สัปดาห์ส่วนถ้าท่านจะถามผมว่าแล้วงวดต่อไปเนี่ยเป็นเงินเท่าไหร่อันนี้จะต้องขึ้นอยู่กับราคาตลาดที่เป็นจริงที่จะต้องมีสูตรคิดคำนวณก่อนที่จะจ่ายประมาณ3วันซึ่งมันก็จะต้องเกิดเหตุนี้ขึ้นมาก่อนเพราะนั้นการจ่ายเนี่ยมันก็จะเป็นไปตามนี้แต่สิ่งหนึ่งที่ขออนุญาตที่จะเรียนให้ท่านได้รับทราบก็คือว่าการจ่ายเงิน2งวดที่ผ่านมาตะกี้ผมก็อยู่กับผู้จัดการใหญ่ผู้จัดการธกส.ท่านก็บอกว่าทุกอย่างเรียบร้อยไม่มีปัญหาจ่ายไปหมดแล้วยกเว้นบางรายเท่านั้นเองบางรายที่มีปัญหาเรื่องการตรวจสอบสิทธิ์ว่าตกลงซ้ำซ้อนไหมหรือเกิดปัญหาคลาดเคลื่อนอะไรบางข้อเท่านั้นเองครับแต่ถ้าทุกอย่างเรียบร้อยเนี่ยก็ จ่ายด้วยวิธีการโอนเข้าบัญชีโดยตรงหายหกตกหล่นไม่ได้ใครจะไปหยิบยก 5% 3% โกงทำไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือสิ่งที่ได้จ่ายไปแล้วแล้วก็ขออนุญาตที่จะเรียนว่า เฉพาะงวด1กับงวด2เกษตรกรได้เงินส่วนต่างเนี่ยเยอะมากครับ เฉพาะเงินส่วนต่างสูงสุดที่ผมให้ลองคำนวณมาดูเพื่อจะได้เป็นตัวเลขที่ท่านประธานจะได้เห็นภาพก็คือว่าเราประกันรายได้ข้าว5ชนิด1ข้าวหอมมะลิ2หอมมะลินอกพื้นที่3ปทุมธานี4ข้าวเจ้า5ข้าวเหนียว เฉพาะเงินส่วนต่างเกษตรกรที่ได้สูงสุดเฉพาะส่วนต่างนะครับไม่นับเงินที่เอาข้าวไปขายในตลาดอันนั้นก็อีกก้อนหนึ่งเฉพาะส่วนต่างชดเชยเนี่ย ข้าวหอมมะลิใน2งวดนี้ที่ได้สูงสุด 57,826 บาท1ครัวเท่านั้น 57,826 บาทครับที่ได้ไป หอมมะลินอกพื้นที่ สูงสุดได้ถึง 59,506 บาท ข้าวปทุม 26,305 บาท ข้าวเปลือกเจ้า สูงสุดนะครับโดยเฉพาะจังหวัดท่านที่มีเยอะเนี่ย 58,038 บาท ต่อครัวแล้วก็ข้าวเหนียวเนี่ยได้มากที่สุดเลยครับข้าวเหนียวได้มากถึง 69,580 บาท ครัวที่ได้มากที่สุดนะครับต่ำสุดก็ไล่เรียงกันลงไปอันนี้ก็คือภาพตัวเลขท่านจะได้สบายใจว่านโยบายประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวนั้นนอกจากจะเกษตรกรจะมีรายได้จากการเอาข้าวไปขายในตลาด ตามราคาตลาดณความชื้น 15% แล้วยังมีก้อนที่2คือเงินส่วนต่างที่มาช่วยเติมเต็มทำให้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวมีรายได้ตามรายได้ที่ประกันเช่นข้าวเปลือกเจ้าได้ 10,000 ข้าวหอมมะลิได้ 15,000 ที่เหลือก็ลดหลั่นกันลงมาตามที่มีการประกันรายได้หรือแม้แต่ข้าวเหนียว ก็ 12,000 บาท ข้าว ปทุม 11,000 ข้าวหอมมะลินอกพื้นที่ 14,000 เป็นต้นอันนี้ก็คือสิ่งที่ขออนุญาตที่จะตอบส่วนงวดที่3ที่4จะได้เมื่อไหร่นะครับก็จะถัดไปเป็นสัปดาห์สัปดาห์สัปดาห์ต่อไปจนครบ33งวดอันนี้ก็ขออนุญาตที่จะเรียนให้ท่านทราบนะครับแล้วก็ปัญหาน้อยมากครับสำหรับการโอนเงินของธกส.ก็ขอบคุณธกส.ด้วยครับ
ครับเชิญคุณปฏิพัฒน์ถามครั้งที่สองได้ครับ
ครับท่านประธานครับขอบคุณท่านรัฐมนตรีสำหรับคำตอบนะครับซึ่งคำตอบเหล่านี้ก็ตอบเหมือนข้าราชการที่ได้ไปชี้แจงกับ พี่น้องชาวนานะครับเขาฟังไปก็น้ำตาไหลไปนะครับเพราะว่าเวลาที่ดูโพสต์ ไวนิลท่านที่ยืนยิ้มว่าจะประกันรายได้ข้าวอย่างนี้นะครับเขายืนท่ามกลางน้ำที่ท่วมอยู่นะครับ และนี่คือวิกฤตของประเทศในเรื่องของภัยแล้งและน้ำท่วมและเรื่องของโควิดที่หนี้สินของพวกเขานั้นกองท่วมหัวอยู่ไม่ใช่การพูดในภาวะปกตินะครับ รายได้ที่มากสุด 50,000 60,000 ถ้าลองไปดูหนี้ที่เขาเจอสิครับมีหนี้อยู่5ก้อนทั้งหมดเนี่ยหนี้ธกส.เป็นแค่1ใน5นะครับ ลำพังแค่นี้เกษตรกรไม่สามารถที่จะช่วยพวกเขาได้ และผมอยากจะบอกเลยนะครับว่าไม่มีใครอยากจะผลิตข้าวชื้นนะครับแต่ถ้าอยู่ในประเทศที่บริหารจัดการน้ำแบบนี้และโยนความผิดให้เกษตรกรผมคิดว่าไม่แฟร์ ท่านประธานครับ ความกังวลไม่ได้อยู่ที่ว่าธกส.จะโอนเงินได้หรือเปล่าแต่ความกังวลของพี่น้องประชาชนอยู่ที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังบอกว่านโยบายการประกันรายได้แบบนี้ทำให้เกษตรกรอ่อนแอ แล้วผมจะมั่นใจได้ยังไงว่าวงเงินทั้งหมดจะสามารถเบิกจ่ายออกมาได้เต็มในขณะที่ประเทศยังมีวิกฤตหนี้มหาศาล ท่านประธานครับผมถามเลยว่า ถ้าการประกันรายได้ซึ่งตอนนี้เป็นงวดที่3แล้วนะครับ ซึ่งจริงควรจะเป็นแค่มาตรการเยียวยาชั่วคราวเท่านั้น เพราะเรากับว่าประเทศไม่มีความเจริญขึ้นเลยในการพัฒนาความยั่งยืนของเกษตรกรต้องพึ่งการประกันรายได้ ซึ่ง หลายฝ่ายก็บอกแล้วว่ามันจะทำให้สุดท้ายนะครับจะเป็นภาวะภาระทางการคลังเป็นอย่างมาก ปีหน้าจะเอายังไง รอบการผลิตหน้าจะเอายังไงจะมีโครงการประกันรายได้แบบนี้ต่อไปเรื่อยๆหรือเปล่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์กับกระทรวงการคลังจะคุยกันรู้เรื่องหรือเปล่า พวกเขารอดูงานเลี้ยงร่วมรัฐบาลสิ้นเดือนนี้อยู่นะครับจะไปกันรอดหรือเปล่า แต่เวลาที่ดูพวกท่านกินข้าวกันพวกเขาอดมื้อกินมื้อ ผมถามว่ามาตรการนี้ในระยะต่อมาที่เป็นระยะกลางและระยะยาวจะเป็นอย่างไรในเรื่องของการประกันรายได้ครับขอบคุณครับ
ครับรัฐมนตรีท่านรองนายกมีเวลาอีกประมาณ6 นาทีนะครับเชิญครับ
ท่านประธานที่เคารพครับ ผมขออนุญาตตอบนะครับ ต้องชี้แจงนิดนึงแล้วล่ะครับ เพราะว่าผมไม่อยากให้ท่านพูดประชดประชันว่าผมพูดเหมือนข้าราชการประจำ ผมไม่อยากให้ดูถูกข้าราชการประจำนะครับ แล้วก็ ผมจะพูดเหมือนข้าราชการประจำหรือไม่เหมือนก็ตามแต่ขอเรียนว่าผมพูดตามข้อเท็จจริง ถ้ามันเป็นข้อเท็จจริงจากข้าราชการประจำหรือข้าราชการการเมืองอย่างผมหรือผู้แทนราษฎรทั้งสภาก็ต้องพูดภาษาเดียวกัน แล้วก็ต้องพูดคำเดียวกันพูดได้เหตุผลเดียวกันเพราะเราพูดบนพื้นฐานของความเป็นจริงตรงไปตรงมาและผมกราบเรียนว่าผมพูดตรงไปตรงมาพูดตามข้อเท็จจริงนะครับอันนี้ประการที่หนึ่งที่ต้องพูดทำความเข้าใจซะก่อนนะครับประการที่สองเนี่ยท่านบอกว่า เกษตรกร ร้องไห้ ก็ผมไม่ไปเถียงท่านหรอกครับแต่ว่าเงินส่วนต่างวันที่9ที่10เนี่ยเกษตรกรดีใจมาก ที่ได้เงินส่วนต่างผมมีภาพเยอะเลยครับผมไม่ทราบว่าทีมได้เตรียมไว้หรือเปล่าการโอนเงินส่วนต่างวันที่9กับ10ที่ผ่านมานะครับไม่ว่าจะเป็นจังหวัดไหนครับที่ปลูกข้าวภาพมันปรากฏชัดเลยว่าทุกคนดีใจเอา สลิป บัญชีมาโชว์กันว่าเนี่ยเขาได้ 30,000 50,000 60,000 แล้วก็มาช่วยเยียวยาเขาแล้วแล้วก็ผมขออนุญาตกราบเรียนว่าสำหรับ เกษตรกรที่น้ำท่วมนะครับ ผมเรียนตรงนี้เลยว่าหนึ่งนอกจาก ท่านจะได้เงินชดเชยจากรัฐบาลที่กระทรวงมหาดไทยจะเป็นต้นเรื่องเพราะว่าข้าวท่านเสียหายทั้งหมดเพราะนั้นท่านต้องได้เงินตามมาตรการที่กำหนดไว้ไม่ว่าใครเป็นรัฐบาลก็ต้องช่วยดูแลท่านยังจะได้ เงินส่วนต่างจากประกันรายได้ด้วยแม้ข้าวของท่านจะเสียหายไปทั้งหมดก็ตามเพราะท่านได้ขึ้นทะเบียนไว้ล่วงหน้าแล้วและมีการตรวจสอบแล้วว่าท่านปลูกข้าวจริงเพราะฉะนั้นท่านก็ยังได้เงิน2ก้อนที่จะเข้าไปช่วยชดเชยเยียวยาให้กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวที่ประสบภัยน้ำท่วม ประการต่อมาคำพูดที่ท่านไปเอาคำพูดของใครก็ไม่ทราบมาบอกว่าประกันรายได้เกษตรกรทำให้เกษตรกรอ่อนแอ ผมคิดว่ามันตรงกันข้ามล่ะครับ ประกันรายได้เกษตรกรไม่ว่าจะข้าวปาล์มมันยางข้าวโพด ช่วยให้เกษตรกรยังชีพอยู่ได้ และมีโอกาสลืมตาอ้าปากและเข้มแข็งเพราะต่อไปนี้มันหมายความว่าทันทีที่ท่านปลูกพืชที่มีการประกันท่านมีหลักประกันในเรื่องรายได้ ไม่ต้องฝากโชคชะตาไว้กับราคาอย่างเดียวซึ่งมันมีโอกาสตกต่ำผันผวนได้ ยามใดที่ราคาพืชเกษตรตัวนั้นสูงกว่ารายได้ประกันท่านก็เอาเงินไปทั้งหมด 100% ที่ท่านขายได้แต่ยามใดที่ราคามันตกสิครับ รายได้ท่านจะไม่ลดเพราะท่านเอาไปขายในตลาดได้ราคาต่ำแต่มีเงินส่วนต่างเข้าไปบวกสมทบให้จนท่านมีรายได้ตามราคาหรือรายได้ที่ประกัน เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ทำให้เกษตรกรอ่อนแอ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นด้วย ก็คือว่าการแก้ปัญหาต้องไม่ทำเฉพาะประกันรายได้ มันจะต้องมีมาตรการอื่นเข้ามาช่วยเสริมระยะยาวด้วยเพื่อให้เกษตรกรยืนอยู่ได้เรื่องข้าวเนี่ยผมไม่ทราบท่านเคยไปอ่านยุทธศาสตร์ข้าวหรือเปล่า มาถึงวันนี้ประเทศไทยมียุทธศาสตร์ข้าวไทยแล้วครับ เริ่มต้นเมื่อปี 63 64 65 66 67 เป็นระยะเวลา 5 ปี ยุทธศาสตร์ข้าวไทยกำหนดเพื่อที่จะให้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวสามารถยืนระยะและมีอนาคตที่สดใสระยะยาว หนึ่งหลักใหญ่ก็คือว่าเราจะลดต้นทุนการผลิตจากปัจจุบันไร่ละ 6,000 ให้เหลือไร่ละ 3,000 ให้ได้ภายใน 5 ปี อันนี้เป้าหมายกำหนดไว้ชัด ข้อ 2 ต้นทุนการผลิต productivity หรือ ผลผลิตปัจจุบันนี้ข้าวเฉลี่ยนะครับไร่หนึ่งเนี่ย465 กิโล ภายใน 5 ปีต้องทำให้ได้ 600 กิโล ประการที่ 3 ปัญหาใหญ่ของข้าวไทยระยะยาววันนี้ก็คือว่าเราขาดพันธุ์ข้าว ที่เป็นที่ต้องการของตลาดโลก ทำให้เราไปแข่งในตลาดโลกไม่ได้สู้เวียดนามสู้หลายประเทศไม่ได้เพราะพันธุ์ข้าวเขามีความหลากหลายพัฒนาไปเร็วมากเราจึงกำหนดว่า5 ปีต่อไปนี้ เราจะต้องเพิ่มพันธุ์ข้าวอย่างน้อย 12,000 1 ข้าวพื้นแข็ง 4,000 2 ข้าวพื้นนุ่ม 4,000 3 ข้าวหอม 2,000 4 ข้าวโภชนาการสูงที่เป็นตลาดคนรุ่นใหม่เขาต้องการเนี่ยอีก 2,000 แล้วก็เราเริ่มดำเนินการแล้วไม่กี่วันมาเนี่ยถ้าท่านดูข่าวคงเห็นผมเดินทางไปชัยนาท อันนั้นไปตรวจแปลงข้าว ที่เขาประกวดกัน40 กว่ารายเพื่อคัดพันธุ์ที่มีคุณภาพที่จะขึ้นทะเบียนเพื่อป้อนตลาดโลกต่อไปในอนาคตและคาดว่าอาจจะได้ 3,000 จาก 12,000 ในการประกวดครั้งนี้ภาพก็ปรากฏอยู่ที่ผมเพิ่งไปมาเนี่ยอันนี้คือการสร้างอนาคตระยะยาวที่จะทำให้ข้าวไทยแข่งขันได้ในตลาดโลกมีความหลากหลายมากขึ้นและนี่คือยุทธศาสตร์ข้าวที่ถามว่าแล้วการลดต้นทุนอยู่ไหนเพิ่มผลผลิตอยู่ไหนการสร้างพันธุ์ข้าวใหม่ๆอยู่ที่ไหน อยู่ตรงนี้ครับและต่อไปเป็นหน้าที่ของหน่วยปฏิบัติที่เขาต้องปฏิบัติเพราะฉะนั้นผมถึงกราบเรียนว่านอกจากเราทำประกันรายได้ให้หลักประกันเรื่องรายได้ระยะปัจจุบันให้ชาวนาลืมตาอ้าปากได้แล้วเราก็ยังมีมาตรการระยะยาวที่มีภาพ ของภาคปฏิบัติและก็เป้าหมายที่มีความชัดเจนนะครับส่วนผมกับรัฐมนตรีคลังผมไม่ได้มีปัญหาอะไรกันแล้วครับ เราทำงานอยู่ในรัฐบาลเดียวกันนโยบายประกันรายได้ข้าว มันปาล์มยางข้าวโพดผมเรียนตรงนี้เป็นนโยบายพรรคประชาธิปัตย์ครับ แต่เป็นนโยบายพรรคประชาธิปัตย์ที่ใช่ว่าอยู่ๆเราก็จะเอามาทำงานในรัฐบาลได้ประชาธิปัตย์ก่อนร่วมรัฐบาลเนี่ยพูดชัดครับ ว่าถ้ารัฐบาลจะให้ประชาธิปัตย์เข้าร่วมขอให้นำนโยบายประกันรายได้ของประชาธิปัตย์เป็นนโยบายรัฐบาล สุดท้ายเจรจากับพรรคแกนนำแล้วก็ท่านก็ยอมรับให้เป็นนโยบายรัฐบาลเพราะฉะนั้นวันนี้มันกลายเป็นนโยบายรัฐบาลเพราะฉะนั้นท่านจะบอกว่ารัฐมนตรีคลังจะไม่ทำรัฐมนตรีโน้นนี่จะไม่ทำรัฐบาลนั้นจะทำหรือไม่ทำขออภัยนะครับถ้าเกินเลยไปท่านไม่ต้องกังวลมันเป็นนโยบายรัฐบาลแล้วครับทุก ท่านมีหน้าที่ต้องปฏิบัติตามนโยบายรัฐบาลและต้องผลักดันนโยบายรัฐบาลส่วนท่านบอกว่าจะเป็นภาระงบประมาณไม่มีวันจบสิ้น มีโครงการไหนครับ ที่ไม่ต้องใช้งบประมาณ มันก็เป็นภาระงบประมาณทั้งนั้นแต่เป็นภาระงบประมาณแล้วเป็นประโยชน์กับเกษตรกร และเป็นประโยชน์กับ ชาวนาหรือเปล่าหายหกตกหล่นหรือเปล่าอยู่ตรงนั้นและผมยืนยันว่าไม่มีหายหกตกหล่นเพราะมันโอนเข้าบัญชีเกษตรกรโดยตรงเพราะฉะนั้นท่านไม่ต้องกังวลตรงนี้ครับวันที่26เนี่ยผมก็จะไปงานเลี้ยงแล้วก็ไม่ได้ไปกินข้าวเพื่อเยาะเย้ยชาวนา แต่เป็นเรื่องที่จะไปพบปะกันนอกจากการพบกันในสภาเพื่อให้เราทำหน้าที่ในฐานะพรรคร่วมรัฐบาล ให้เป็นที่พึ่งหวังของประชาชนได้มากขึ้นนอกจากการพบกันในสภาอย่างเดียวอันนี้ก็ขออนุญาตที่จะกราบเรียนครับ
เวลาท่านหมดแล้วนะครับท่านปฏิวัติถามได้อีกครั้งครับเชิญเลยครับ
ท่านประธานครับขอบคุณท่านรัฐมนตรีที่ตอบนะครับเดี๋ยวเวลาผมแถมให้ท่านรัฐมนตรีก็ได้นะครับผมชอบฟังท่านตอบมากเลย ท่านประธานครับ ก็ ไม่ให้เชื่อมั่นได้ยังไงนะครับท่านบอกผมเอาความพูดใครมาพูดก็ไม่รู้นะครับผมเอ่ยชื่อเลยนะครับท่านสันติพร้อมพัฒน์ครับอยู่ในข่าว สันติพร้อมพัฒน์ซัดประกันรายได้ชาวนาทำคลังกระเป๋าฉีกเกษตรกรอ่อนแอเดี๋ยวผมส่งลิงก์ให้ท่านนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่าตอนประชุมคณะรัฐมนตรีคุยอะไรกัน ท่านประธานครับเรื่องการเงื่อนไขในการเข้าร่วมรัฐบาลนะครับ ตอนนี้เนี่ยคลิปที่ทุกคนเขาแชร์กันนะครับคือคลิปของพลเอกประยุทธ์ครับ พูดเรื่องตั้งแต่ปี59ว่าอีก5ปีชาวนาจะรวยครับ นี่ปี64นะฮะ แล้วเราจะเชื่อใจยุทธศาสตร์ข้าวของท่านได้อีกเหรอครับ คือเขาฟังกันจนเขาเอือมแล้วครับเขาเลยฝากผมมาถามวันนี้ ถ้ายังจะโฆษณาขายฝันกันต่อไปพูดมา5ปี7ปียังไงว่าประเทศจะมั่งคั่งขึ้นรวยขึ้นไม่มีใครเขาเชื่อท่านแล้วครับท่าน ประธานครับ ผมเข้าใจว่าตอนที่ท่านจุรินทร์จะเข้าร่วมรัฐบาลเนี่ยเงื่อนไขคือการแก้ไขรัฐธรรมนูญไม่ใช่เหรอครับ และตอนการหาเสียงก็บอกว่าจะไม่เข้าร่วมตอนนี้ไม่มีใครเชื่อคำพูดนี้แล้ว ท่านประธานครับเรื่องของมาตรการระยะยาวผมเห็นด้วยนะครับ
อยู่ในประเด็นนะครับ ปฏิพัฒน์ครับอยู่ในประเด็นนะครับอยู่ในประเด็นครับ
ก็เห็นท่านเขาตอบครับ ทางมาตรการระยะยาวผมเห็นด้วยว่าต้องใช้งบประมาณนะครับแต่เป็นการใช้งบประมาณอย่างฉลาดเป็นการใช้งบประมาณอย่างมีความรู้และยึดโยงกับประชาชน ผมไม่มีปัญหากับข้าราชการเลย แต่ถ้าราชการได้ทำตามรัฐบาลที่ไม่ยึดโยงกับประชาชนคำตอบแบบนั้น ชาวนาฟังแล้วเขารับไม่ได้ ท่านประธานครับมาตรการระยะยาวหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นการรวมตัวกันเพื่อซื้อปุ๋ยราคาถูก ไม่ว่าจะเป็นการรวมตัวกันเพื่อทำนาแปลงใหญ่ ผมอยากจะบอกเลยนะครับว่าท่านเปลี่ยนเถอะครับมาตรการเหล่านี้เกษตรกรเข้าไม่ถึง ท่านดูจากเงินกู้1ล้านล้านก็ได้ครับโครงการนาแปลงใหญ่นะครับ ตั้งเป้าว่าจะมีเกษตรกรที่เข้าร่วมทั้งหมดเนี่ย 5,000 แปลงเข้าร่วมได้จริงแค่ 3,000 แปลง เพราะว่าต้องรวมตัวเป็นนิติบุคคลต้องจดเป็นห้างหุ้นส่วนจำกัดเรื่องแบบนี้พี่น้องเกษตรกรทั่วไปเข้าไม่ถึง เรื่องปุ๋ยราคาแพงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโครงการพัฒนาธุรกิจปุ๋ยนะครับศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนของกระทรวงเกษตรก็ล้มเหลว โครงการพาณิชย์ลดราคาปุ๋ยนะครับที่เกษตรกรจะรวมตัวกันไป คำถามคือมันมีเงินงบประมาณตรงไหนไปอุดหนุนซับซิไดให้ราคาลงบ้างครับเป็นแค่ไปขอความร่วมมือกับพ่อค้านายทุนให้ลดราคาและการที่เขาจะรวมตัวกันไปซื้อนั้นต้องวางเงินสดนะครับใครจะไปซื้อได้ เพราะฉะนั้นผมอยากให้เห็นเลยนะครับว่าปุ๋ยราคาถูกของท่านเนี่ยผมเข้าใจว่ามีประมาณ4ล้านกระสอบนะครับตอนนี้ขายไปแล้วกี่กระสอบครับ ถ้ามันดีและถูกจริงๆเนี่ยผมคิดว่าวันเดียวก็หมดแล้วครับแต่ตอนนี้ก็ยังขายไม่ได้เกษตรกรหลายคนยังไม่รู้เลยว่าจะไปหาปุ๋ยราคาถูกที่ไหน เพราะฉะนั้นวันนี้ผมไม่ได้แค่มาถามกระทู้ขอเงินไปเยียวยาว่าชาวนาน่าสงสารนะครับ แต่ผมมาทวงสิทธิ์ผมมาทวงศักดิ์ศรีของชาวนาคืนด้วย ในฐานะของเจ้าของประเทศนะครับยกเว้นว่าประเทศนี้ปกครองด้วยระบอบอื่น ท่านประธานครับคำถามสุดท้ายของผมและผมอยากจะให้6นาทีสุดท้ายนี้กับท่านรัฐมนตรี คือมาตรการการช่วยเหลือระยะยาวที่ท่านพูดเนี่ยและผมให้ ตอบสนองว่ามันไม่ work เนี่ยและจริงๆแล้วกระทรวงพาณิชย์และกระทรวงเกษตรเนี่ยจะมีมาตรการที่ชัดเจนกว่านี้ได้ยังไง ถ้ามาตรการระยะสั้น ก็ยังทำได้ ไม่ชัดเจนมาตรการระยะยาวที่ประเมินแล้วก็ยังไม่ชัดเจนและราคาต้นทุนการผลิตของท่าน ที่ตอนนี้นะครับ 3,000 บาทที่ท่านอยากจะเห็นเป็นต้นทุนการผลิตเนี่ยแค่ค่าเช่านาก็ 1,000 แล้วครับ ไม่มีที่ดินทำกินนะครับตอนนี้ ท่านจะมียุทธศาสตร์ข้าวในระยะยาวได้อย่างไร ในตัวเลขเหล่านี้และสถานการณ์แบบนี้ที่เป็นข้อเท็จจริงนะครับผมไม่ได้เอาเรื่องเพ้อฝันมาพูดกับท่านข้อเท็จจริงครับเชิญท่านตอบครับ
เชิญท่านรองนายกรัฐมนตรีครับเชิญนะครับ
ท่านประธานที่เคารพผมขอตอบเร็วๆนะครับเพราะว่าเห็นใจเรื่องเวลา เรื่องที่หนึ่งเนี่ยท่านถามเรื่อง ปุ๋ย ผมขอตอบนิดแล้วกันครับปุ๋ยที่กระทรวงพาณิชย์ทำเนี่ย หลักใหญ่ไม่ได้ไปใช้งบประมาณ แต่ขอความร่วมมือ กับผู้นำเข้า19ราย แล้วก็มาจัดโครงการปุ๋ยราคาถูกร่วมกับกระทรวงเกษตรพาณิชย์แล้วก็ผู้นำเข้าปุ๋ยปรากฏว่าเราจัดปุ๋ยได้ 4,500,000 กระสอบ แล้วก็ขายถูกกว่าท้องตลาด 20-50 บาทต่อกระสอบ โดยมีสูตรปุ๋ยทั้งหมดเนี่ย84 สูตรที่เกษตรกรจำเป็นต้องใช้ แล้วก็วิธีการสั่งซื้อ ให้สั่งซื้อในรูปสหกรณ์กลุ่มสหกรณ์หรือรวมกลุ่มกัน ซื้อรายบุคคลไม่ได้เพราะว่าอันนั้นเป็นไปตามท้องตลาดแต่อันนี้โครงการพิเศษวิธีสั่งซื้อให้สั่งซื้อจากสหกรณ์จังหวัดสหกรณ์อำเภอหรือเกษตรจังหวัดเกษตรอำเภอหรือสำนักงานพาณิชย์จังหวัด ซึ่ง 4,500,000 กระสอบนี้ขณะนี้ขายไปแล้ว 2.3 ล้าน ยังเหลืออีก 2.2 ล้านครับ เพราะฉะนั้นเกษตรกรที่สนใจรวมกลุ่มกันกรุณาประสานงานผ่าน3หน่วยงานที่ผมกราบเรียนมันจะเป็นประโยชน์กับท่านมาก อันที่สองท่านถามผมว่าและทำไมไม่ของงบ มาช่วยเพิ่มเติม ก็กำลังดำเนินการที่จะของงบเพิ่มเติม ในการที่จะมาช่วยเสริมโครงการปุ๋ยราคาถูกโดยจะให้กระทรวงเกษตรเป็นผู้ดำเนินการในเรื่องนี้เพราะเป็นเรื่องของการลดต้นทุนเกษตรกรต่อไปมีวงเงินอยู่แล้วครับ ประมาณ500ถึง900ล้านบาทโดยประมาณ อันนี้ก็คือสิ่งที่ขอกราบเรียนนะครับอันที่สองก็คือในเรื่อง คำถามมาตรการช่วยระยะยาวผมเรียนว่ายุทธศาสตร์ข้าวไทยนี่เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่เรามีที่เป็นทางการ แล้วก็เราต้องเดินหน้าไปตามนั้นเป็นหน้าที่ภาคปฏิบัติที่ต้องทำให้ได้ตามเป้าหมายถ้าได้ตามเป้าหมายทุกอย่างมันมีคำตอบของมัน1ต้นทุนเกษตรกรโดยเฉพาะชาวนาลดลง2ผลผลิตต่อไร่สูงขึ้น3ท่านจะมีข้าวพันธุ์ที่ตรงกับความต้องการตลาดโดยเฉพาะตลาดโลกเดี๋ยวนี้ก็ต้องการข้าวพันธุ์พื้นนุ่มประเทศไทยผลิตข้าวพันธุ์พื้นแข็งซะเยอะเพราะนั้นต่อไปนี้พันธุ์พื้นนุ่มจะมากขึ้นเข้าไปแข่งกับประเทศคู่แข่งได้มากขึ้นอันนี้ก็คือภาพรวมและที่สำคัญ ตั้งแต่ผมเข้ามาดูแลกระทรวงพาณิชย์กับกระทรวงเกษตรโดยท่านรัฐมนตรีเฉลิมชัยศรีอ่อนเรามีโครงการทำร่วมกันภายใต้วิสัยทัศน์เกษตรผลิตพาณิชย์ตลาดยุทธศาสตร์ตลาดนำการผลิต อันนี้ข้าวก็จะเป็นไปตามนั้นคือเกษตรเน้นเรื่องการผลิตข้าวคุณภาพกระทรวงพาณิชย์ทำตลาดมาถึงวันนี้เราทำตลาดขายข้าวได้เกือบแสนล้านแล้วครับเฉพาะ9เดือนเนี่ย เพราะฉะนั้นอันนี้คือเงินนำเข้าประเทศที่จะมาทำโครงการต่างๆย้อนกลับไปช่วยชาวนารวมทั้งประกันรายได้เกษตรกรที่ท่านวิจารณ์อยู่ตะกี้ด้วยอันนี้ก็คือภาพรวมที่ขออนุญาตเรียนมันคล้ายกับมิติกระทรวงของญี่ปุ่น ที่ประเทศเขาเป็นประเทศอุตสาหกรรมเขาเอากระทรวงอุตสาหกรรมมาบวกกับกระทรวงตลาดกระทรวงพาณิชย์และเป็นมิติของเราก็เอากระทรวงเกษตรเพราะพื้นฐานประเทศเราเป็นประเทศเกษตรกรรมเอามาบวกกับตลาดคือพาณิชย์ก็เป็นเกษตรผลิตพาณิชย์ตลาดอันนี้ไม่ใช่อยู่ๆก็ อยากทำอะไรก็ทำแต่ว่ามันเป็นการคิดเชิง ยุทธศาสตร์เชิงนโยบายเพื่อช่วยเกษตรกรระยะยาวต่อไปอันนี้ก็ขออนุญาตตอบสุดท้ายนะครับท่านประธานครับ
ท่านสรุปนะครับ
ขออนุญาตเรียนแต่เพียงว่า ท่านพูดไปถึงการแก้รัฐธรรมนูญ บอกว่า วันนี้ไม่มีใครเชื่อแล้วว่าประชาธิปัตย์ผมเติมให้กันแล้วกันท่านไม่พูดถึงประชาธิปัตย์แต่พูดถึงผมผมเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์มันก็คงหมายถึงผมนั่นแหละครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่มีใครเชื่อแล้วเรื่องแก้รัฐธรรมนูญผมขออนุญาตเรียนนะครับ ก่อนร่วมรัฐบาลประชาธิปัตย์มีเงื่อนไข3ข้อ1ประกันรายได้ถ้าจะให้ร่วมต้องเป็นนโยบายรัฐบาล2ต้องบริหารราชการแผ่นดินด้วยความซื่อสัตย์สุจริตและ3ต้องแก้รัฐธรรมนูญ แต่หลักการแก้และบัดนี้รัฐบาลรับเป็นนโยบายของรัฐบาล แต่การแก้รัฐธรรมนูญของประชาธิปัตย์มีหลักเกณฑ์และมีหลักการ ไม่ใช่สักแต่ว่าแก้ทุกเรื่อง แก้ตั้งแต่มาตรา1ไปจนถึงมาตราสุดท้ายไม่ใช่
รองนายกครับ พอสมควรแล้วครับท่านรองนายก
ก็ขออนุญาตที่จะกราบเรียนว่าที่ผ่านมาเราเสนอไป7ร่างแต่สภาผ่านให้ร่างเดียวแล้วก็กำลังดำเนินการอยู่ในขณะนี้ทูลเกล้าแล้ว
ครับ ครับ
แต่ว่าที่สำคัญก็คือหลักประชาธิปัตย์ขอเดินหน้าแก้ไปสู่ความเป็นประชาธิปไตยยิ่งขึ้น
ครับ
ไม่แตะหมวด1หมวด2และไม่แก้มาตรา112ครับอันนี้หลักที่ชัดเจนขอบพระคุณครับท่านประธานนะ
ท่านรองนายกครับ